วันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม 2568 ข้างขึ้นข้างแรม ข้างขึ้น 8 ค่ำ เป็นวันพระจันทร์ครึ่งดวง เป็นช่วงที่พลังงานสูงสุดของข้างขึ้น เหมาะแก่การตัดสินใจและลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจ เป็นวันดีหรือไม่ดี เป็นวันดีมาก เหมาะกับการลงมือทำและเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ สิ่งที่ควรทำ ลงทุน เซ็นสัญญา เริ่มต้นธุรกิจ จัดงานเฉลิมฉลอง ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ สิ่งที่ไม่ควรทำ ปล่อยปละละเลยงานสำคัญ เลื่อนนัดหมายที่จำเป็น ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่คุณจะรู้สึกกระตือรือร้น และมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ มากขึ้น เหมาะแก่การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือการเจรจาติดต่อ การงาน มีโอกาสในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ การเจรจาติดต่อราบรื่น การเงิน มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นจากความสามารถพิเศษ ความรัก คนโสดอาจได้เจอคนที่น่าสนใจในแวดวงสังคมใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรกหรือกลุ่มกิจกรรม คนมีคู่ ความสัมพันธ์ยังคงอบอุ่นและเข้าใจกันดี มีโอกาสได้พูดคุยถึงอนาคตอย่างจริงจัง อุปสรรค อาจมีเรื่องเล็กน้อยที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไข แต่จะผ่านไปได้ด้วยดี สิ่งที่ควรระวัง แข็งแรงดี แต่ควรออกกำลังกายเบาๆ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และระวังเรื่องการใช้พลังงานมากเกินไป ผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้คุณอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้สติและไหวพริบในการแก้ไขปัญหา อย่าเพิ่งท้อถอย เพราะคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ การงาน มีโอกาสในการท้าทายใหม่ ที่จะผ่านไปสู่การแก้ไขปัญหา อย่าเพิ่งท้อถอย ให้ใช้ความอดทนและไหวพริบในการรับมือ การเงิน อาจมีรายจ่ายไม่คาดฝันเข้ามา ควรเตรียมพร้อม รับมือและวางแผนการใช้จ่ายอย่างรัดกุม ความรัก คนโสดอาจยังไม่พบเจอคนที่ถูกใจนัก หรือความสัมพันธ์ยังไม่คืบหน้าเท่าที่ควร คนมีคู่ ความสัมพันธ์ควรระมัดระวังคำพูดที่อาจกระทบกระทั่งกันได้ หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ และพยายามทำความเข้าใจกันมากขึ้น อุปสรรค ความเครียดสะสมอาจส่งผลต่อการตัดสินใจ ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งที่ควรระวัง ระวังเรื่องความเครียดสะสม พักผ่อนให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงการปะทะคารมกับคนรอบข้าง ผู้ที่เกิดวันพุธ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการสื่อสารและการติดต่อประสานงาน คุณจะสามารถพูดคุยและเจรจาได้อย่างราบรื่น การงาน การสื่อสารและการประสานงานเป็นจุดเด่นของคุณในวันนี้ การนำเสนอความคิดเห็นจะได้รับการตอบรับที่ดี การเงิน มีแนวโน้มที่ดี มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อาจมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากงานเสริม ความรัก คนโสด มีโอกาสได้ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ จากการเข้าร่วมกลุ่ม หรือกิจกรรมทางสังคมที่เน้นการสื่อสาร คนมีคู่ ความสัมพันธ์ยังคงเข้าใจกันดี มีโอกาสได้พูดคุยและวางแผนอนาคตร่วมกัน อุปสรรค อาจมีเรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อยในการสื่อสาร ควรพูดคุยกันให้ชัดเจนและตรงไปตรงมา สิ่งที่ควรระวัง แข็งแรงดี แต่ควรดื่มน้ำให้เพียงพอ และระวังเรื่องการใช้คำพูดที่อาจทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่สำคัญ หรือมีโอกาสได้แสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์ การงาน มีโอกาสในการแสดงความสามารถและศักยภาพอย่างเต็มที่ ได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงาน การเงิน มีเกณฑ์ได้รับลาภลอย หรือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางที่ไม่คาดคิด ควรนำเงินไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ ความรัก คนโสดอาจมีคนเข้ามาแสดงความสนใจอย่างจริงจัง แต่ยังต้องใช้เวลาในการเรียนรู้และทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน คนมีคู่ ความสัมพันธ์ยังคงมั่นคงและมีความสุข มีโอกาสได้ทำกิจกรรมพิเศษร่วมกัน อุปสรรค อาจมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจอย่างเร่งด่วน ควรใช้สติและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ สิ่งที่ควรระวัง ระวังเรื่องการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ หรือการใช้จ่ายเงินเกินความจำเป็น ผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม วันนี้คุณอาจรู้สึกอยากพักผ่อนหรือไม่อยากทำอะไรมากนัก หากมีโอกาสควรหาเวลาให้ตัวเองได้ผ่อนคลาย การงานอาจรู้สึกเหนื่อยล้าหรือหมดไฟ ควรหาเวลาพักผ่อนและเติมพลังให้กับตัวเอง อย่าฝืนทำงานหนักเกินไป การเงิน มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ แต่ควรวางแผนการใช้จ่ายให้ดี หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงที่มากเกินไป ความรัก คนโสดอาจยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือยังคงต้องการเวลาอยู่กับตัวเอง คนมีคู่ ความสัมพันธ์ยังคงราบรื่น แต่ควรหาเวลาเติมความหวานและสร้างบรรยากาศดีๆให้กันและกัน อุปสรรค ความอ่อนเพลียหรือการนอนไม่หลับอาจส่งผลต่ออารมณ์และประสิทธิภาพในการทำงาน สิ่งที่ควรระวัง ระวังเรื่องอาการอ่อนเพลียหรือการนอนไม่หลับ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้คุณอาจมีเรื่องให้ต้องคิดมาก หรือต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างพร้อมกัน แต่ด้วยความตั้งใจของคุณจะทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ การงานมีภาระงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น ควรจัดลำดับความสำคัญและบริหารจัดการเวลาให้ดี จะสามารถผ่านพ้นไปได้ การเงิน อาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือการเดินทาง ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ความรัก คนโสด อาจมีโอกาสได้เจอคนที่น่าสนใจจากการทำงาน หรือกิจกรรมที่ทำร่วมกัน แต่ยังต้องใช้เวลาในการทำความรู้จัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์ควรใส่ใจความรู้สึกของคนรักให้มากขึ้น และหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ อุปสรรค ความเหนื่อยล้าจากการทำงาน อาจส่งผลต่ออารมณ์และความอดทน ควรหาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลาย สิ่งที่ควรระวัง ระวังเรื่องอาการปวดเมื่อย หรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ ควรดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้คุณจะมีพลังในการทำงานสูง และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ การงาน มีพลังในการทำงานสูง สามารถจัดการงานต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ การเงิน มีเกณฑ์ที่ดี มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อาจมีโอกาสในการลงทุนใหม่ๆ ที่ให้ผลตอบแทนดี ความรัก คนโสด มีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้าม มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจ และพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็ว คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีความสุขดี มีความเข้าใจกันมากขึ้น และมีโอกาสได้วางแผนอนาคตร่วมกัน อุปสรรค แทบไม่มีอุปสรรคที่สำคัญ หากมีก็จะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่สามารถแก้ไขได้ทันที สิ่งที่ควรระวัง ระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ควรมีวินัยทางการเงิน และดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายสม่ำเสมอ